โอ้โฮ <chuckles> ไม่ได้เปิด <chuckles> สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วเจ้าหางขาว หางแดงมากันเพียบเลยค่ะนะไล่กันนะอ่ะ อ่ะหิววันนี้ เมื่อวานฝนตกไม่ลงค่ะ ไม่ลงไม่ลง เดี๋ยวให้อาหารเขาค่ะ เดี๋ยวคุณยายโปรยอาหารก่อน นี่ค่ะ อืม อืม คุณยายก็นึกว่าเปิดกล้องเมื่อกี้ขน เออ เจ้าทองขาว เจ้าทองขาวเอานกพิราบขนกระจายเมื่อกี้ โอ้โห เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย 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 วันนี้สู้ค่ะ วันนี้สู้ คุณยายโปรยอาหารก่อน อืม ทำไมอะ นะ โอ้ย เจ้าหางขาว <chuckles> เจ้าหางขาว เพื่อนเยอะเหรอ วันนี้เพื่อนเยอะเหรอ อืม นู่นค่ะ นู่น ตัวหนึ่งสวยๆ <coughs> อืม อยู่ข้างหลังก็กุ๊ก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  เนี่ยค่ะ นี่ นี่ โอ้ เขาจะให้เพื่อนกินด้วยไหมเนี่ย นี่ แบบนี้ดีกว่า เพราะว่าเจ้านกร้าย <chuckles> เจ้านกร้ายมาก เอาแบบนี้ดีกว่า นี่ จะได้กินอิ่มหน่อย นั่นแหละ นั่นแหละ <chuckles> อยู่ข้างบนสบายเลย หางแดง เจ้าหางแดงสบายเลย ไม่ต้องมาแย่งเพื่อน นั่นแหละ นี่ <chuckles> จะท้องขาวโผล่ขึ้นมา ท้องแดงไป หางขาวมา นี่จะท้องขาวค่ะ หิวมากเลยวันนี้ นู่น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  นี่หางแดงไปไหนอีก หางแดงไปไหน หางแดงลงมาแล้ว หางแดงลงมาแล้ว เนี่ย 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 คุณยายให้ข้างบนเลยค่ะวันนี้ เนี่ย เพราะว่าสู้นกไม่ได้ค่ะ นกเยอะ ถ้านกไม่อิ่มคงไม่ได้กินนะ ไปนู่นเลย นู่นเลยค่ะ ทำรังต่อ รังไม่เสร็จ นู่นเลยอีกตัว กินอยู่ข้างบน หลบนกไปเลยค่ะ นู่นอีกตัวค่ะ อยู่นู่นเลย <laughs> นกเอาไปกินแล้วเจ้ากระรอกเอ้ย นะ <laughs> นกเอาไปกินก่อนแล้ว นี่ค่ะ เนี่ย นะ อืม อยู่ใกล้ๆกระเป๋าเลย ไปนู่นแล้วค่ะ นู่น ไปให้อาหารเขาอีกค่ะ อืม นี่ มาลงมาแล้วค่ะนี่ ลงมากินเนี่ยคุณยายให้ให้ไว้ตรงนั้นค่ะ อ่ะ
มาจ่ายเขาก็จ่ายมาก
สงสารเขาค่ะ ให้เขากินก่อน
วันละสองร้อยห้าสิบเลยเหรอ
มาอีกตัว มาอีกตัว มาอีกตัวค่ะ ทางนี้ ทางนี้ นี่ค่ะ เนี่ย กินอยู่นี่เลย อืม อยู่นี่เลย อยู่ใกล้ๆเรา โอ้ แอบอีกแล้ว จะแอบทำไม ไปแล้ว เอ๊ะ ยังสงสัยยังไม่อิ่ม เดี๋ยวคุณยายจะให้เขาอีกค่ะ ยังไม่อิ่มแน่เลย นู่นเลยค่ะ นู่น <laughs> ได้เวลากลับไปแล้ว นู่นค่ะ นู่นนู่นสงสัยอิ่ม นู่นนู่น นู่น ไปแล้วค่ะ นู่น นู่นน่ะ เจ้านกเขาไม่ทันเขาเลย เจ้านกเขาเอ้ย ช้า ทันตัวอื่นหรอก โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คุณยายกับหลานๆจ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ ไปไหนละ <laughs> เห็นไหมคะ นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ